วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ได้ขึ้นกล่าวถวายกำลังใจ และได้แสดงความรู้สึกของคณะสงฆ์ทั้งมวล ขอกราบอาราธนาค่ะ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระเทพญาณมหามุนี ถวายความเคารพพระมหาเถระทุกรูปแล้วก็ผ่านพ้นมาจนถึงวันนี้ ก็ยังมาเจออีก แม้พระพุทธองค์ก็ยังผจญมารมาเหลือขนานับ ที่เราได้สวดสรรเสริญ ในบทที่เราได้สวดกันเรียกว่าบทสวดถวายพรพระ ก็ผจญมารมา หลายๆประเภท แต่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงเอาชนะมารมา อย่างราบคาบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพญาณมหามุนี ท่านก็มาผจญมาร ครั้งนี้อาตมาเองและก็คณะสงฆ์ทางภาคอีสาน ซึ่งก็ได้เดินทางมาถวายกำลังใจแด่พระเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สาธุ
ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ สำหรับกำลังใจ ที่ หลั่งไหลมาในยามที่ หลวงพ่ออาพาธ หลวงพ่อกำลัง ถูกภัยคุกคาม จาก เรื่อง ดังที่ทราบกันอยู่ ในภาวะเช่นนี้ พุทธบริษัทสี่ต่าง หลั่งไหลกันมาลุกขึ้นมา เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจ ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้แสดงออกซึ่งความ รัก ความสามัคคี กลมเกลียวกัน พร้อมที่จะปกป้องภัยที่จะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิ
ติโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปั